ฮันแน่ ตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของพวกคุณเนี่ยพังเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ย กดไลค์กดติดตามผมซะ แล้วมันจะเป็นเดิม โอเค ไปละคามวยหนีไว้หนี
Official.
โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมนะครับที่คงเยอะเยอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กับเอ่อมีใครบ้างนะมีไอ้แจ็ค
ไม่รู้เหมือนกัน มี
โนวาแล้วก็น้องคิวนะครับซึ่งเราไม่ได้เปิดคลิปกันแบบแบบนี้เนี่ยนานมากไอ้เหี้ยแบบกี่ปีแล้ว นานอะตั้งแต่ตั้งแต่แจ็คยังไม่เกิดอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
คลิปเนี้ยแบบเนี้ย
โอ้
ตอนตอนนั้นเจ๊ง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 ไอ้เจ๊ง
ไม่
เหี้ยมันลนจริงแบบเราไม่ได้อัดแบบนี้นานมากทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมนะครับผมชื่อว่าเกมต่อคำท้ายซึ่ง อี พี แรกเนี่ยอยู่ชาติที่แล้วเลยนานมาก ถูกไหมตั้งแต่โอ้โหตอนนั้น
อุ้ย
ยังยังไม่มีไอ้แจ๊งเลยอะตอนนั้น
ไม่มีใครสักคนเลยเนี่ย
ก็คือนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็จะเล่นโดยที่เราเนี่ยห้ามใช้คำเดิมสมมติผมพูดคำว่าทีคุงแล้วก็คนต่อไปก็ต้องคุงอะไรสักอย่างก็ได้แต่ว่าต้องสองพยางค์เท่านั้น เราเล่นกันหมดทั้งหมดแปดสิบห้าล้านเกมใครแพ้คนนั้นจะมีบทลงโทษสุดอันตรายโคตรน่ากลัว
ฮะ
อันตรายมาก
โคตรสยองขวัญ
จริง
วี
ผมจะไม่บอกผมจะบอกตอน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 เฉลยเลยซึ่งมันน่ากลัวมาก
โอ้น่ากลัว
โอเค
วี
ใครที่รับไม่ได้กับบทลงโทษนะครับตอนท้ายปิดคลิป
เอ้ ย
ต้องปิดคลิปเท่านั้นถ้าไม่ปิด
อ๋อ อ๋อจบจบคลิปแล้วไม่มีใครดูแล้วพี่
ใช่ถ้าไม่ถ้าตอนไม่ปิดคลิปอ่ะโอ้บทลงโทษน่ากลัวเกิน ต้องแบบพาพ่อแม่มาดูอ่ะทุกคนเข้าใจปะ เออมาทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มโดยที่เริ่มจากใครดีอ่ะเริ่มจากไอคิวมาเป็นผมโนวาแล้วก็ไอแจ็คนะทุกคนคิวเริ่มมาสองคำ
โอเค อ่ะยศถัง
ถังน้ำ
น้ำไหล
ไหลมา
มาแล้ว
แล้วเหรอ
เหรอครับ
ครับผม
ผมไม่
ไม่เกรียม
เกียมกลัว
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกู challenge เลย
ไม่ไม่
กู challenge เลย เกียมกลัวคืออะไรเกียมกลัว
ไม่เชื่อ challenge ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กลัว
คืออะไรเกียมเกียมกลัวคืออะไรครับคุณต้องบอกก่อน
มันมีแต่เกรงกลัวนะ
ขอท้องเฉย
อยากตอบว่าเกียมกลัว
เออเขาจะ
นี่เด็กเด็กเด็ก search Google นะเนี่ยพี่ครับเกียมกลัวคืออะไร
เด็กเสร็จละ จริง
จริงมัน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 คำมันมันจะอ่าน
จริง มันไม่มีนะ
มันไม่มีเกียมเกียมกลัวโดนอันนี้ต้องโดนตอนนี้โนวา
โดนเลยไหมอ่ะโดนเลยไหมเนี่ย โดน
สี่
มึงไปตรงโน้นเลย
โอ้ยว่าแย่ละ
แทมโบลินเลยมึงต้องไปกระโดดแทมโบลินแปดวันตัวทุกคนจะชนะกระโดดไป
แย่เลย
โดดไปอย่าอย่าให้กูอย่าให้กูเห็นว่ามึงหยุดนะ
สี่
มันไม่ต้องนับไอ้เหี้ย มึงโดดไปนิ่งๆก็พอ
<laughs>
มาทุกคนเดี๋ยวเมื่อกี้จบที่โนวาคราวนี้เริ่มที่ไอ้แจ็คทุกคนอ่ะแจ็คเริ่มมา
ติดตาม
มึงอ่ะมึงอ่ะคิวมึงอ่ะไม่ใช่กูมึงอ่ะ
นึกว่านึกว่านึกว่ามาไปที่ตามมา
อ๋อ มาเหรอ
เอาไอ้ทำทำไม
เอาเอาเอา
ค้าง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 เลย
ค้างเลย
เอา เอาค้างเลยค้างเลย
ไอ้ challenge challenge ค้างนานเกิน
หรอคะหรอคะหรอคะ
อ๋อเหรอคะอุ้ยหวานเลยมาในหวานเลย
หวานเลย
อะขา
อื้อหือ
ขายาว
<laughs>
เอาแล้วต้องนับแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
ยากอะไรวะ
เอาแล้ว
มึง
ยาวมาก
เฮ้ย
ยาวมาก
ได้อยู่
มากมาย
มากมายมากมาย โอ
<laughs>
เฮ้ย้พี่พี่ตอบเป็น
นับไม่นับไม่นับ
โอเคโอเค
พี่ได้นะ
ไม่ ค่ะ
อ่ะ
สามเลยเฮีย
อ่ะ
บทลงโทษของผมเนี่ยก็คือการยืนดูน้องๆก็พอ
<laughs> อ๋อง่ายเลย
What the fuck
ไม่ไม่ผมผมมันเปลี่ยนมุมมุมมองให้ทุกคนดูไงอ่าเห็นไหม
อ๋อโอเค
ตอนนี้นะคนเหลือไอ้แจ็คกับไอ้คิวเฮ้ยมันเก่งว่ะ งั้นเริ่มที่ไอ้แจ็คแล้วกัน โอเคไอ้แจ็คเริ่ม
ดูแล
แลหามีปะไม่แน่ใจ
ฮะ
เลหาคืออะไรอ่ะ
ไม่มี
challenge ไหม challenge ไหมแจ็ค
ไม่มีโอเค
เซิร์ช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 
challenge search แลหา
ต้อง search แล้วต้อง search แล้ว
เฮ้ยถ้ากับตอนนี้เนี่ยตาแรกเนี่ย
คือ
หามี
ไอ้แจ็คเป็นคนชนะนะตบมือให้แจ็คก่อนทุกคน
นะ
เฮ้
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่คะแนนต่ำสุดเนี่ยคือโนวาเพราะว่าโนวาตายคนแรก
ตายหาคนแรกเลยมึง
ก็คือตอนเนี้ยโนวาลบสามกูลบสองมึงลบหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็ไอ้แจ็คหนึ่งคะแนน
โอ้ยลูกสาว
คือพวกเราโง่ไง
อืม
พวกเราหาคำไม่ได้มันที่อะไรก็ไม่รู้อะ โนวาโนโนวาลงมาโนวาโนวาโนวาลงมา
ไม่พี่ยังเรา
เอาแบบนี้เดี๋ยวเราสลับที่กันบ้างเราได้แฟร์ๆไงเอาทุกคนเริ่มแต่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 
ไปครับ ใครนั่งไหนเอาเลย
นี่
ปากกูนั่งนี้อ่า
<laughs>
เฮียอะไรฟันเนี่ยเฮ้ยไม่เอาว่ะ
หวัดดีครับพี่
โนวาสับที่กันโนวาสับที่กัน
เดี๋ยว
พี่พี่ที่เดิม
แล้วพี่ก็ที่เดิม
อ่า คิวสับที่กันคิวสับที่กัน
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
โอเค
ครับโอเค
คราวนี้เริ่มจากเมื่อกี้ใครชนะไอ้แจ็คคราวนี้มาเป็น
ปั๊บ แจ็ค
แจ็คคิวทีโนวาแทนโอเคมาถ้าพร้อมแล้วขอคำ มาเลยครับ
ถามไถ่
ฮะถามไทย
อ่า
ไอ้สายคนเล่นมุกนี้ไม่ได้หรอโอเคกูไปแล้วไอ้เหี้ยมัน โอเคไม่ไม่ต้องบอกนะพี่
<laughs>
มันมันรู้ตัวนะมันเดินไปแล้วอะโอเคคราวนี้เริ่ม
ไปแล้ว รู้ตัวไงพี่
แสดงว่าคราวนี้เริ่ม
มันไม่มีอะไรให้เล่น
แสดงว่าคราวนี้เขาเริ่มก็ที่พี่ถูกไหม โอเค
เขาเดี๋ยวจบ
บ้านพี่นะเอ้ยบ้านบ้านพี่เฉยตาพี่นะ
โอ้ย
บ้านอิด
โอ้โห
อะไรนะบ้านอิฐ
บ้านอิด
โอ้โห อะไรวะนะ
บ้านอิฐคืออะไร
คิว
เฮ้ยมี
คิว
อิฐอิฐบล็อก
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ย genius
เขามารอบนี้
แล้วมายากเลย
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นเลยแจ็ค
โอเคไปดีกว่าแล้ว
<laughs>
มาแจ้งมาเป็นเพื่อนกูเลย
มามาด้วยกัน
เออ
เมื่อกี้นะครับเกิดการ
โดนด้วยกัน
delay สมองแปรปรวนไปประมาณแปดวัน
ไปหมดแล้วครับตอนนี้
ไปปวนละ
ไอโนว่ามันกับพี่แล้วว่ะรอบนี้มันต้อง
เฮ้ย
ศึกแบบชิงชนะเลิศว่ะใครที่ได้คะแนนติดลบมากที่สุดคนนั้นต้องโดนด่าว่าโง่นะครับ เด็กคอมเมนต์แฮชแท็ก
ครับนั่นแหละครับ
ติดลบเยอะเกินไป คำนี้เลยนะทุกคน
แฮชแท็กกูโง่ครับนั่นแหละ
มาคราวนี้เริ่มที่พี่อีกใช่ปะไม้สัก
ศักดิ์ศรี
เฮ้ย
สีดา
สีดาคืออะไรวะ
เอาดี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 
เซิร์ชเลยเซิร์ชเลย
สีดามันมันมันเป็นชื่อครับเป็นชื่อพระนางครับนางสีดาไม่เคยดูหรือไง
ใช่พระนางสีดาพระนางสีดากับ
เออ
ด
เออ
พระนางสีดาจากทศกัณฐ์นะ
า ดาหลาเป็นชื่อดอกไม้เอ้ยชื่ออะไรวะชื่อพืชวะเออ
มึงตอบดารามึงก็ได้แล้วเนี่ยมึงไปดาหลา
เออไอ้เหี้ยดาราซะแม่ง
ได้ละ ยากกว่าเดิมอีกอะ
สรุปจะเอาดาหลาใช่ไหมถ้าดาหลาคุณ
แอดวานซ์แอดวานซ์
challenge นะดาหลาเนี่ย
ดาหลาเป็นชื่อดอกไม้
โอเคดาหลาใช่ไหม
เอ้ยชื่อพืชเออ
เจ้าหลาใช่ไหมหลาก่อน
ผีโดนแล้ว
อ่ะ
โอ้
<chuckles> คืออะไรอะ
โอ้ย challenge จริง
ลาก่อน
อะไรคือหลาก่อนเนี่ย <chuckles>
ลาก่อนลาก่อนมันเหนื่อยอะ
เมื่อไงเออไม่
เอ้า
มี challenge ได้ไหมอ่ะ
เป็นไรมันก็ลาก่อนไง
ก็เป็นคนสุพรรณไงมันมันมันหลาก่อนนะเป็นคน
อ๋อ
เออมันมันก็ลาก่อนไหมอะมันก็ได้
สุพรรณไง
ก่อน ก่อนฟ้า
ฟ้า
ฟ้าคราม
คาม <laughs> คามอะไรวะ
เอาแล้ว
คามคาม ไป ไป
เอาเรียบเรียบร้อ
ไปไป
เอา
เรียบร้อย
ย
ไม่ไม่โอเคพอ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 
โอเค ผมแม่งมันตึงเกินต้านโอเคทุกคนฝึกคะแนนกันเมื่อกี้แจ็คแพ้คนที่เท่าไหร่คนที่สอง
ชั้นสอง
ไอ้แจ็คจากที่มีหนึ่งคะแนนเนี่ยติดลบไปสองเท่ากับไอ้แจ็คตอนเนี้ยติดลบหนึ่งโง่ไง
อ๋อ อ้าว
โง่ ติดลบหนึ่งโนวาดูจากโนวาโนวาน่าน่าจะไม่รอดนะเนี่ยติดลบสี่
ติดลบสี่ ลบสี่
ไอคิวติดลบเท่าไหร่
โดนแน่โดนทำโทษแน่
อืม
คิวติดลบสาม
สอง ก็สาม
ผมจากติดลบสองก็เมื่อกี้ชนะไปหนึ่งติดลบหนึ่งคนโง่ที่สุดก็คือแท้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 
แฮ
แต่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 ไอ้แจ็ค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 
แท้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  คนคนนั้น ก็คือ
พี่ท
ไอ้แกล้ง
ี
กูเฉยเลย
อุ๊ย
ลบสี่ก็คือโนวาเอาทุกคน คราวนี้เราจะมาถึงบทลงโทษที่แสนน่ากลัวใครที่ทนดูไม่ได้นะครับใครที่กลัวสิ่งอันตราย
บาย น่ากลัวที่สุด
ปิดคลิปไปเลยกดไลค์เลยปิดคลิปไปเลยเข้าใจไหม
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่ม
ไปเฉย
อ้าวใครจะดู
ไอโนวามานี่โนวามานี่
<chuckles>
มึงต้องมานี่
มาเลยโนว่า
มึงมาอยู่ตรงนี้
โดนแน่
อ่ะยืนตรงนี้
มาอยู่ตรงนี้ ยืนตาก
โอ้โนวาโอ
ยืนตากเอานี้ไป้
โอ้ โนวา
สิบวิ
โอ้
แล้ว
น่ากลัว น่ากลัวพี่น่ากลัวมาก
อากาศหนาวซะด้วยอากาศหนาวซะด้วย
น่ากลัวมาก
คือจะเป็นใครไปเนี่ยจะ
โอ้ยโอ้ยเย็นไข่
โอ
เป็นใครไปเนี่
มากโอ้
้
ย
โอ้
อุ้ยทุก
โอ้
โอ้โนวา
คนครับทุกคนครับ
เย็นไข่
เป็นอะไรไหมเนี่ย
ผมขอโทษครับทุกคนอุ้ยทุกคนผมอุ้ย
โอ้ รุนแรงเกิน รุนแรงเกิน
อุ้ยโนวาโนวาพอแล้วโนวา
พี่ครับ พี่ครับ พี่โอ้โฮ
พี่ขอโทษโนวาให้โนวาให้อภัยพี่เถิดพี่ขอโทษผิดไปแล้ว
โอ้
อุ้ยคนดูครับคนดู
ดูคลิปใครมาเนี่ย
คนดูอย่าคอมเมนต์หยาบคายครับผมขอโทษครับผมทำผมคิดคอนเทนต์ไม่ถี่ถ้วน
เขาเขาคอมเมนต์ด่าพี่อยู่อะพี่
ผมกลัวเฮียเลยนะพี่ผมปิดคลิปไปแล้วเมื่อกี้รอบนึง เดี๋ยวทุกคนถ้าใครชอบคลิปปั่นๆเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะผมแล้วก็ช่องน้องๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยทุกคนตรงไหนไม่รู้หาเองผมซ่อนไว้อยู่ผมซ่อนไว้แถวจอนี่แหละ
ไหนอะ โอ้โฮ
เนี่ยหาไม่เจอหรอกผมซ่อนเนียนเดี๋ยวทุกคนครับเจอกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน
ไม่ได้ใส่ไง บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บาย
ายแท้
ายเจอ
บ๊าย
แท้แท้แท้
กันครับ
บาย
แท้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 
แต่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 
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม